ไอ้ของเลย ว้าย ไอ้ของก่อนเหรอ
สวัสดีครับมะเฟืองวัด วันนี้เราวันว่างๆไม่ได้ทำงานเนื่องจากโควิดเนาะ
โควิดกักตัว
แล้วก็กักตัวด้วยเพื่อลดการแพร่เชื้อของโควิดวันนี้เราทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาดีดลูกแก้วครับย้อนวัยในวัยเด็กหน่อย
นี่ เป็นกิจกรรมในวัยเด็กซึ่งเมื่อก่อนในวัยเด็กมันจะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ไง
ใช่ สนุกมากนะตอนวัยเด็กอะเราเล่นกันอะ
เราแข่งกันใครชนะอย่างเงี้ยมันเก็บสะสมแก้วไปเรื่อยๆใช่ไหม
เรามีสี่คน
มะเฟืองวัดเหมือนกัน
มะเฟืองวัดสี่คน
ครับแล้วก็ผม เห็นไม่เห็นไม่รู้มี4คนวันนี้เราจะมาแข่งกันกติกาก็คือรอบแรกเนี่ยจะโยนไปให้มันใกล้ใกล้เขตนะคุณผู้ชมเขตให้มากที่สุดแล้วก็พอใครไปใกล้เขตที่สุดก็จะได้โยนมาเป็นคนแรกเพื่อที่เสี่ยงว่าในการโยนครั้งหนึ่งมันจะออกถ้าโยนมาปุ๊บเนี่ยมันโดนแล้วก็ตีออกปุ๊บเนี่ยถ้ามันออกเนี่ยเราสามารถได้ดีต่อเลยนะคนที่อยู่ที่เขตก็จะต้องรอ
ดีแต่ที่อยู่ในวงใช่ไหม
ใช่นี่คือ
แต่ถ้าโยนมันไม่ออกอ่ะก็
ไม่ออกก็รอคิวคนต่อไปโยนมาต่อแต่ถ้ามันออกก็ได้ดีต่อเรื่อยๆ
อ๋อ ได้
แต่ถ้าสมมติว่าเราดีดออกแล้วอ่ะอันนี้คือมันจะเป็นลูกของเราลูกตัวหลักของเราถ้าเราดีดออกปุ๊บ โอ้ย
เอาแล้ว
ถ้าเราดีดออกปุ๊บ ไอเนี้ยมันออกอย่างเงี้ยลูกเราไม่ติดในวงเราจะดีดต่อได้แต่ถ้าเราติดในวงปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาลูกเนี้ยใส่คืนแล้ว
อ๋อ
ต้องใส่เพิ่มเป็น2
เราก็
ลูก
ใส่เพิ่มเป็น2ลูกแล้วเราก็ไปโยนจากมุมนู้นมาใหม่
โอเค
อันนี้คือวิธีการเล่น
เริ่มจากนี้เนาะ
ถ้าได้อย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าลูกเราวางตรงเนี้ยเห็นไหมลูกเราวางตรงนี้แล้วเราเอามือเนี่ยวางเนี่ยเรียกว่า1คืบถ้ามันใกล้ระยะ1คืบเราคืบถึงเนี่ยเราจะได้ดีดวิธีการดีดมันจะมี2แบบแบบนี้แบบนี้คือการดีดแต่ถ้ามันจะมีการยิงและการดีดถ้ามันเกิน1คืบประมาณเนี้ยคุณจะได้ดีดคุณจะได้เนี่ยแบบคนนี้ยิงไง
มัน
นี่
มาเริ่มเลย
เริ่มเลย
แล้วล่ะ
ตอนนี้เราจะแข่งกันโยนไปตรงเขตนู้นก่อนเอาเนาะ
ถ้ามันเลยฝั่งนู้นเหรอ
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรแต่คนที่ใกล้เขตที่สุดจะเป็นคนที่ได้โยนมาก่อนเป็นคนแรกเลย
อ๋อ
มีการเป่าคาถาด้วย นี่เป็นคนแรกละ
ติดฟิต
มันคือไทยอยู่แล้วไง
ไม่มี
คนที่สองไป
ยัง
คนที่สาม
เหรอ
เฮ้ยไกลกว่าไกลกว่าไกลกว่า
ต่อไปตามผม
ผมนับสองแน่เลยสอง
โอ้ยอันดับสาม
มิ้นอันดับหนึ่งผมอันดับสองหนาไทย แองกิโลโอเค
ต้องโยนไปแล้วเนาะ
โยนมาเลยถ้าใครโยนออกมาดีดโดนก็ออก
นู่นเอาไปตั้งลูก
โอ้ย
ต้องโยนใหม่ได้ไหม
ไอ้มิ้นนี่
เข้าลูก
เนี่ยลูกไอ้มิ้นตัวนี้
โอ้ฟาว
อันนี้ลูกผม
ฟาวเอามาใส่แล้วมาโยนใหม่
โยนแล้วเปลี่ยนแล้วก็
เปลี่ยนคนที่สองเปลี่ยนคนที่สองมิ้นต้องเป็นโยนเป็นคนที่โหลอย่าเหยียบเส้นอย่าเหยียบเส้นเหยียบเส้นฟาว
โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้หยุด
โอ
ไม่โดน้
ได้ละ
ต่อไปตาผม
ได้ละ
ยัง
ไม่ออก
เราดูใกล้ๆกันนะครับ
ฟาวกะ
ไม่ฟาวไม่ฟาว
ฟาวเนาะ
นี่ครับ
ลุงเหมือนกันอ่ะ
ปัง
ออกกี่ลูก
ออกสองออกสาม
ออกสาม
ลูกผมอยู่นี่ลูกผมอยู่นี่
โอเคออกสามลูก
เสร็จผม
ออกสี่ดิ
ไม่ออกไม่ได้
ต้องเจอไฟ
ดีดีดี
อ๋อ
ดีดี ประมาณนี้
เอาอะไรมีเนี่ยมันได้ทำเหรอ
ไปทำไง
ยังต้องรอแบงค์มันเอาเรื่อยๆไง ได้ละสามลูก เอาต่อไป
เอาใกล้ๆเลย
ได้หนึ่งลูก
อันนี้ลูกผม
ใช่
ได้สองลูกนะ
สองได้สอง
ได้สองลูก
มาผมไทย
เฮ้ยนี่ของผม
ได้เหรอ
เอายิงต่อ
ตาหนานไทยเนี่ยผมนะ
ทันนะกะ
ผมไม่เนาะ
เอาอะไร โอ้ย
ลูกพี่หมูนั่นลูก
ได้ว่ากี่ลูก
สาม
สามลูกสี่ลูกได้
คือผมขี้เท่านั้น
ยิงอีกใช่ไหม
ยิงถ้าได้ก็ยิงต่อเราไปเรื่อย
ๆปลายนู่นน่ะ
เอาเลย โอ้
ลูก ของแชมป์ครับพี่น้อง
ไม่ออก
ได้ละ
ไม่ถึงนั่นน่ะไหนไม่ถึงเนี่ย เนี่ย
ไหนอ๋อ โอเคลูกอยู่ไหน
อยู่นี่
ลูกอยู่นี่นะ
คุณ
นี่ลูกอยู่นี่
เด็กเหรอ
แม่
ลูกยิงนะถ้ายิง
อยู่นี่
โอ้ยได้ยิงวะ
แล้วแต่
โอ้โหจะขนาดนั้น
ท่านจะแหลมยิงทำไม
โอเค นี่
เนี่ย เอานู่นลูก จะโดนไหมเนี่ย
อันไหน
นี่ของผมเนาะ โอ้งี้ก็เสร็จผมมาเด
ใครได้เยอะ คือผู้ชนะ
โอ้ย
ได้เยอะยังวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ โกงนี่หว่า
เด้อโดนไปพุ่นละ
โอ้ยเจ็บนิ้วอ่ะ
ตะไคร้ตะโพอ่ะ
นานก่อนได้ไหม
โอ้ ใส่หนึ่งลูก ใส่หนึ่งลูกแล้วไปรอเขตโยนเลย
ดูไกลนะ จะอยู่อ่านไหนก็ว่า
นี่คือผู้แพ้ครับผู้ฟาวตามผม
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาซูมหน้ากันก่อนนะครับ โอ้ได้หนึ่งลูก สองลูกสองลูก ศึกครั้งนี้เราต้องสู้สุดชีวิตครับ โอ้ไม่โดนเข้า นู่น มัน
คืบแล้วต้องเนี่ยคืบเนี่ย
ตาใครตาใคร
โอ้โห
กิ้งก่อน กิ้งใกล้ๆก่อน
นู่นโยนมา
ในนี้
แบงค์อยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
ที่โซอยู่นี่ของผมจำได้
มีเยอะเลย
แม่งอย่างโกงอ่ะ
เหมือนจะเป็นในตัวนี้นะ
ใครได้น้อยสุดใครได้น้อยสุดพี่เพื่อน
นี่ดีเลยดีเลย
อันไหนวะ
อันนี้
อันนี้หมุน
อันนั้นก็แม่นั่นนะทันทัว
ไว้ มันโลกนี่
เกิดการโกงเกิด
อ๋อได้หนึ่งลูก ไม่ได้ต้องเอาคืนให้ได้วะโยน เม็ดครึ่ง ไม่ได้นะครับ อ๋อได้
ไปวางกองผมไปนะ
ว้า
นี่แก่นได้แล้ว นอก
ดึงก้าดึงก้าดึงก้า
ฮะ
ถึงนะ
เอาทำพื้นที่หน่อย เอาไปใกล้ๆก่อนมา วางเข่านะครับ ครั้งนี้ฟาวครั้งที่ละตาไดวะ อันนี้ได้หนึ่งลูกคือเล่นอันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะแตกเลย
โอ้อะไรอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้หนึ่งลูก
โอ้
โห ไปหรือเปล่านี่เจ๊ค่ะนี่รถลูกใหญ่
เอาการถ่ายแล้วหนึ่ง
นู่น
มานี่อัน
แต่ใจ
ใจมานี่อันนู้
แต่ลูกอะออกสองลูกเหรอ
อ้าว
มอง
นี่
มอง
นี่
อะไร
เอาแล้วดันพี่เราแล้ว
ดูสุดจ้าละนี่นะเสียนะขีดเสียเดี๋ยวอ่ะปันขีดก็แล้ว
โอ้บอกออกเนี่ย
อะไรกันวะ
เดี๋ยวมา
ชนแน่นอน
เนี่ย อู้น้องชุนแน่
เนาะแต่ผม
นี่นะฮะอันนี้ของพี่ไทยนะครับ โอ้ฟาวไหมเนี่ยโดนของผมเนี่ย
ว้าวเงินว่ะ
นี่ของผมอันนี้ของแบงค์อันนี้ของมิ้นนะครับ
ของห้าบาท แกน
ครับ โหเข้าในกองผมละ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลยโอ้ไม่โดนนะครับโดนมา นี่เฉียงไปอยู่
อ๋อ
ฟาว ของผม
เขาตั้งห่างๆบอก
อ่ะ
เฮ้ยเอาวะ
เนาะ
สองหวยสองหวย ก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับเกมนะครับ
ถึงก่อนถึงก่อน
ไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับ
โดนแปก
เจ็บที่โป่งเลย
เข้าใกล้ก็ดีแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ดีดดีด
ดีดกะ
ถึง
เดินไทยถึง yes yes ไม่ได้จ้ะ
ไป ตายแต่ว่า
ต่อยต่อยต่อย
ขนาดนี้น้อยหรือมันวะตายละพี่พื้นตามที่หนึ่งเนาะขึ้นตามคนที่ได้เยอะที่สุดเนาะ
ที่สอง
ที่สองอ่ะ
จริงจังนะครับงานนี้ โอ้ยได้หนึ่งลูก
สามลูกสุดท้ายละ
เดี๋ยวสองคนชิงกัน
เก็บปุ๊บเก็บปุ๊บ
เออ
หมอกหมอก
จะเป็นคนได้ไป
ยิงเลยยิงเลย
ไม่รอแล้ว
ไม่รอไม่ต้องรอยิงเลย
สามลูกสุดท้ายโอ้โหไปแล้วลูกแรกสองลูกสุดท้ายนะครับนี่มารอตั้งนานได้สิ
แดงสีหน้าหน่อย
จบ
สุดท้ายก็จบไปนะครับเดี๋ยวเรามานับแต้มกันดู
ผมเจ็บน้อยๆนะ
นับเลย
2
2
4
4 6 8
10 12 4
12 14
16
16
17ผมจะ
นับตัวนับ
18อ่ะ
18อันนี้นะครับสุดท้ายกันเนาะ2
4
4
8
8
10
10
12
2กูว่ากูแพ้แน่เลย
6 8 20
20เยอะกว่า2ลูกอ่ะ
2
4 6 8 10
2 4
17
8 18 3 2 3 4 3 6 3 8
โอ้
30 32
1 2ถึง20เนี่ย3 4 5 6 7
8เฮ้ยมาถึง
อันนั้นทันการ อันนั้นทันนะกะ
อันนี้สาวกัน
สาว
เอาเลย
อันนั้น18 20 ครั้งอ่ะ
ปฏิบัติเดี๋ยว
ทำอะไรนะทำอะไร
วิดพื้น
วิดพื้นสาวกัน
นะเดี๋ยว20 ครั้งปฏิบัติ
1
2
อ่ะ
6 7 8 9 10โอ้เสียงดังก๊อกแก๊บก๊อกแก๊บอ่ะโอ้คุณผู้ชมหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับมะเฟืองวัดเราด้วย
คลิปนี้ต้านโควิด
ต้านโควิดออกกำลังกาย
เหงื่อไหลเลย
เหงื่อแต่ละคน
ดีด้วย
สุดยอดครับเฟืองวัดคลิปนี้คงลาไปเท่านี้สวัสดีครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะมะเฟืองวัด
สนุกครับ
สนุกอยู่โอเคบ๊ายบายไป